สวัสดีครับพบกับเจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับกะ ตามที่ตกลงกันนะครับกะมาพ้อกันกับ คูโบต้า Dc หกสิบ plus เหมือนเดิมนะครับ คันที่เกินไว้ก่อน หน้านี้นะครับ คลิปที่แล้วได้บอกไว้นะครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้า จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอบันฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ กะเป็นสไตล์ อ่า ดี ซี นะครับหกสิบนะครับ หกสิบพัดนะครับ ว่าเปลี่ยนจากสี เทาดำนะครับเป็น เทาขาวนะครับก็เขาสิเอิ้นสีนี้ว่าสี สีเทานกพิราบนะครับ สังเกตที่เป็น เทาแบบขาวๆนะครับบ่แม่นเทาสีดำๆนะครับ กะเน้นเป็น สีเทาสมนะครับ ก็มีสมมาตัดนะครับ สมทั้งคันนะครับ ก็เป็นดีไซน์ของลูกค้าเองนะครับที่ต้องการสีเทาแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไม่ต้องบอกอย่างไรนะครับเราไปเบิ่ง การ เดินเครื่องนะครับแล้วก็เช็คเบื้องต้นเลยนะครับไปเลยครับ ครับผม ตอนนี้นะครับมาอยู่กับ รถลูกค้านะครับ ที่สั่งจองเข้ามานะครับแต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดนะครับ สภาพเน่าๆนะครับ กะ รวมๆก็ทำว่าใส่ได้บ่นะครับคันนี้ก็ใส่ได้ครับแต่ว่าก็มีเสียงแหน่น้อยนะครับ อ่าเบิ่งใกล้ๆนะครับ ฝาตู้ ฝาตู้เปนะครับ สงสัยที่ไปหะ กับต้นไม้นะครับ สายพานขาดนะครับ มาเบิ่งอีกทางหนึ่งนะครับ ตู้เครื่องมือนะครับโอ้ ออกแบบเฮ็ดใหม่นะครับเท่ครับ ช่องล่างครับช่องล่าง เบิ่งระบบไฟนะครับ จริงๆแล้วผมก็บ่เก่งสร้างไฟนะครับผมบ่เก่งเด้อ ระบบไฟผมสิบ่เก่งนะครับ ที่ว่าก็เฮ็ดมาอื้อหืออันนี้น่าจะเป็นปลั๊กต่ออหย่างบ่ครับ เสียบพัดลมเตี่ย สวิตช์เทอร์โบนะครับ อันนี้คือ สภาพนะครับ ปั๊มตัวเดิน แล้วก็เกียร์นะครับ ชัดบ่บ่บ่รู้นะครับ ต้องบ่โฟกัส นี่ น้องหอยทากนะครับ มาอยู่น้ำนะครับ อ๋อ โอเคครับ เอาละครับ มื้อนี้บรรยากาศสิบ่ เอื้ออำนวยขนาดใดนะครับก็น้ำเต็มอยู่นะครับก็บ่รู้ว่าจะไป ลองตัดหญ้าใส่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวลองเสียบเสียบเขาไปนี่แหละครับเดี๋ยวก็ถอยออกมานะครับ แล้วก็มาลองเครื่องลองเกียร์กันนะครับ ลองปั๊มกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปลองเบิ่งครับ แล้วขึ้นหัวเกี่ยวเบิ่งเลยก็ได้นะครับ เอาละนะครับ ตัดโอ้ตัด ตัดได้อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองมึงกันเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวลองมึงกันเลี้ยวครับ ว่า สถานที่บ่ค่อย อำนวยความสะดวกครับปานใดนะครับ อ่าเดี๋ยวลองขึ้นเนินสัก หนึ่งพันห้าร้อยรอบนะครับไป พันห้านะครับสบายนะครับ โดนมาเหลือจัก หนึ่งพันรอบนะครับ หนึ่งพันรอบนะครับ ต่ำสุดเลย แวบ โอเคครับ ไฟไฟ นี่กระจกข้างน้ำนะครับ <laughs> มองข้างหลังนะครับ มองข้างหลังมองข้างๆนะครับ อ่าเป็นจังใดบ้างครับสำหรับการ ทดสอบเบื้องต้นของเรานะครับ กะ มักหรือว่ามักกะคอมเมนต์ไว้นะครับ ถูกใจมองใดกะคอมเมนต์ไว้นะครับหรือบ่ถูกใจมองใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับ อ่าทางอูรับฟังได้ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ การ คอมเมนต์ก็คือ การเรียนรู้นะครับ ไปในโตอีกอย่างหนึ่งนะครับ กะ ถ้าผู้ใดนะครับต้องการสอบถามเรื่องรถนะครับ กะโทรมาได้นะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สามนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หรือนะครับ ติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือเพจนะครับ ได้ทั้งสองทางนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ช่องเจมส์เกินร้อยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้นำนะครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับเจมส์ก็บ่มีหยังเว้า ลาไปก่อนนี้แล้วนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ